เราจะกินหมีแพนด้าของน้องขุนทองไปทั้งตัวเลยนะครับ เอา <laughs> สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับช่องน้องขุนทองชวนเล่นนะครับวันนี้ก็จะมารีวิวกินไอติมหมีแพนด้า
ว้าวแพนด้า
เย็นไหมเย็นไหม อืม เอาเรามาแกะกันเลย
ซื้อมาจากที่ไหนคะ
ซื้อมาจากเซเว่นครับ ว้า
ว้าว
เอาแกะแกะเอาเอาขุนทองอันนี้ก็ได้
วู้น่ากินมากๆเลยมีรสอะไรกับรสอะไรเนี่ยว้าว
น่าจะเป็น น่าจะเป็นวานิลากับช็อกโกแลตนะนี่
ว้าว
นี
อ่ื
อันนี้เลยอุ้ยมีมีมีแพนด้าสองตัว
ม
นี
อืม่
น้องขุนทองจะกินอันไหน
น่ากินจังเลย
หืม
น่ากินจังเลยน้องขุนทอง
อ่ะมามัมกันเลยมามัมอ่ะ อืมอร่อยไหมอืม
<laughs>
<laughs> คุณก็หาอะไรเป็นช็อกโกแลตนะครับ ชื่อหูจะเป็นช็อกโกแลตนี่
ดีเลยนะ
ชื่อหูหูมันเนี่ยหูมา
หูมันแหว่งไปแล้วข้างนึงอ่ะของน้องขุนทอง
นี่
อ้าม
อื ม มีแพนด้าก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
อื มไหนมาไม่ชิมหน่อยเร็วเอามากินหน่อย
อืม อันนี้เอา ป้อนป้อนมั่งป้อนมั่งป้อนมั่ง
อืม
อืม
อ
ป้อนปากมั่งเนี่ยป้อนืปากมั่งเนี่ย
ม
อืมป้อนมั่งป้อนมั่ง อืมเอาอันนี้ก็คือเหมือนกันนี่อ่ะน้องขุนทอง
แต่อันนี้มันละลายเร็วมากเลยนะ
อืม ใช่ละลายเร็วมากเลย
อ่ะ
ไอ้แพนด้าสองตัวตัวนี้ไปแล้วครับครึ่งตัว
อืม หัวหายไปแล้ว
หัวหายแล้วครับ
อีกตัวนึงหูหาย
อืม
ของน้องขุนทองยังไม่ไปถึงไหนเลย
ถูกด้วยสิบบาทเองในเซเว่นมีขายนะ
เฮ้
นี่บาบาก็ซื้อมาจากเซเว่นนะครับนี่
ย เจียว
อืม
<laughs> เขาจะพูดหรือเปล่าเจ็บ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  ของน้องขุนทองยังเป็นตัวอยู่เลย
เอาแล้วครับเอาแล้วครับกำลังจะไปแล้วครับ
โนโน
เอ้ยอุ้ยเกือบเลย
เรียบร้อยนะครับโดนไปแล้วนะครับ
เกือบเลย
น้องขุนทอง อืม
ดูน้องขุนทองดูแกล้งน้องขุนทองไหม ดูแกล้งน้องขุนทอง
โดนเคสโทรศัพท์ด้วยนิดนึง
เอ้ ย มามัมก่อนมามัมก่อนโอ้ยมันย้อย
โอ้ยย้อยเรียบร้อย อู้
มันย้อยอ่ะ มันย้อยแล้ว
อู้ ป้อนป๊าป๊าหน่อยเร็วป้อนป๊าป๊าหน่อย เกม ป้อนไปเลย
ได้เลย
ป้อนป๊าป๊าหน่อยเร็ว
ทะลึ่ง
น้อง มาแล้ว
มัมก่อน
อื
อืมโอ้โหน้องน้องกินคำใหญ่เลย
ม
ดูหน้าเลยดูหน้าเลย นี่ก็ อ่า ย้อยหมดแล้วมัมก่อนมัมก่อนมัมก่อน อืม
โอ้
อืม
โอ้ทำไม
คือ
ย้อยอีกแล้ว มันเปื้อนมันเปื้อน
เราจะกินหมีแพนด้าของน้องขุนทองไปทั้งตัวเลยนะครับ เอา มามามาเออ
ทำไมหน้าน้องขุนทองเป็นแบบนั้นนะ อู้
โอ้
อู้
เออหมดแล้วเยอะหมด
แจ๊ะ โอ้โห เลอะหมดเลย
ดูแก้มน้องขุนทองสิ
อ๋อ
เอา
เลอะหมดเลยอ๋อ
เอาทำยังไง
ทิชชู่เช็ดเร็วเช็ด
ช่วยอยู่ไหนมาเช็ดช่วยมาเช็ดเร็ว เช็ดเร็ว
เก่งเก่
เช็ดเร็ว้
งโอ ย
เช็ดเร็ว
เช็ดยังไงให้เลอะครับเนี่ย เช็ดยังไงให้เลอะ เช็ดยังไงอะลูก เก่งเก
เอาเอาเอาอีกแผ่นห่นึ่งอีกแผ่นหนึ่งอีกแผ่นหนึ่ง
ง เช็ดปากตัวเองมั่งเช็ดเช็ดปากตัวเองมั่งเถอะ
นี่
น้องขุนทองเช็ดปากหน่อยเลอะเลอะ เบี้ย
อ๋อเบีย เบีย
ดูหน้าตัวเองก่อนไหม
เอาเอา เช็ดเช็ดมา
ดูหน้าตัวเองก่อน
นู่นมาให้เพื่อนดูนู่นมาให้เพื่อนดู
ป้อนหมามีมั่งดิ
บ้านหมามีมั่งบ้านหมามีมั่งเร็ว
มันไม่เล็กเหรอ
อะไร มนุษย์ต่างดาวนะน้องขุนทองคุยมนุษย์ต่างดาวใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องน้องขุนทองชวนเล่นด้วยนะครับ
บายบายน้องขุนทองบายบายทางนี้
นี่
ดึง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  เคอะ เคอะใส่มามี เคอะใส่มามี ทำไมอ่ะท่าอะไรอ่ะ
ไอ
บายบาย